ม่วงปีนี้ออกมาหลายครับ ออกมาหลาย โอ้ อันนี้มันคล้ายๆ ลูกแอปเปิ้ลนะ เขาเรียกพันธุ์หยังครับ พันธุ์ มันกำลังตกเหลือง ชิมเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มะม่วงแบบนี้ มันสิแซ่บบ่ โอ้ เนื้อสวยดี ปานบักแตงโมโลดเว้ย เดี๋ยวลองชิมเบิ่งกัน หอมหวาน ออกคล้ายๆ บักม่วงอกล่องบ้านเฮา แต่ว่าเนื้อสิหย่ำปึ๊ดๆ บ่เคยกินเนาะ อ๋อ ก็เคยกินมะม่วงพันธุ์หยัง หอมหวาน กินหลายก็เป็นยาระบายนะ <laughs> อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บหลายบ่
อร่อยอีหลี
ถ้ามาช่องพ่อใหญ่โกต้องว่าแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บคัก
แซ่บคัก
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ทุกคน
สุผู้สุคน อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดแชร์
ช่องพ่อใหญ่โกเด้อครับ อร่อยจริงป่ะเนี่ย
อร่อยจริง
นะ
เหมือนมะม่วง
แล้วก็มะม่วงเนาะ
เอ้ามัน เอามะม่วงมาลูกกลมอ่ะ
ก็เนี่ยลูกใหญ่อะ นี่เห็นไหมลูกเนี่ยลูกขนาดนี้
ถ้าลูกกลมมันจะ มะม่วงหลายๆเลยเหรอ
เออมะม่วง กินแต่มะม่วงอย่างเดียวกัน อิ่มไปเครื่องมือ
แล้วก็ที่ไหลด้วย
อืม
อยู่กันสองคนน่ะ
อืม สองคนตาหลาน อืม มะม่วงไหมอ่ะ
เหมือนวันนี้น่าจะขี้ไหลอ่ะ
อืม เม็ดมันใหญ่อยู่ใหญ่หลายอยู่
ไงบ่
อืม
แบบ ล้างมือก่อน
คันได้สตาร์ทเรามันเป็นจังซี่ กินบ่รู้จักเลิก กินหมดหน่วยแล้วเนาะหน่วย <laughs> เอาอีกวะ
ไม่เอาเลยไม่ไหวกินน้ำก่อนพ่อขยับไปหน่อย
อืม อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อใหญ่โกด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจานนะคะ ทุกคนไปล้างมืออยู่หนูก็เหลือ คนเดียวค่ะนี่ นอกบ้านก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะให้ดูรอบๆบ้านเลยค่ะ เมื่อกี้เพิ่งกินมาม่าเสร็จนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อใหญ่กูเลยนะคะ เข้าไปดูกันด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย